สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับแฟนๆ FC ช่างโลดทุกท่านเด้อ สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเมิดสมองสุบอนนะครับเด้อมื้อนี้ช่างโลดพามาเบิง ฟาร์มหนูครับผม ฟาร์มหนูของเสี่ยม่อนเจ้าของฟาร์มเบิ่นสวัสดีครับโอ้เอ๊ะจังไดคือได้มาเลี้ยงหนูก่อครับนี่
ฮะเป็นอาชีพเสริมนะครับ
แม่นบ่
ครับ
เลี้ยงมาดนปานใดแล้วก่อ
ไป 4-5 ปีแล้วครับ
ป๊าดโธ่อันนี้ก็ตัวใหญ่แต่
โอ้หนูตัวเดียว7 เดือนนะ
7 เดือนบ่นี่
ครับประมาณ6-7 เดือน
ป๊า
แล้วผสมได้แล้วครับรุ่นนี้ครับ
ดโธ่ โอ้ เลี้ยงนี่เลี้ยงจังไดบาดนี้เลี้ยงเพื่อจัดจำหน่ายหรือว่าเลี้ยงเบิ่ง
นี่แหล้วครับเรื่องเงินขายพ่อแม่พันธุ์หรือจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์
โอ้จำหน่ายพ่อแม่พันธุ์
ครับ
โอ้จำหน่ายแต่พ่อแม่พันธุ์บ่
ครับ
ลูกมันบ่ขายบ่
ลูกก็ขายอะครับ
บ่
ครับ
โอ
ลูกก็ขายลูก้ก็มี นะครับขายกันตัวน้อยก็ขายขายทุกประเภทครับ
ใส โอ้
นี่ครับ
อันนี้ตัวน้อยเอามันลูกมันบ่นั่น
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง ป๊าดโธ่
ประมาณเดือนหนึงเดี๋ยวก็แยกได้ครับเนี่ย
แย
ครับ
กบ่อวะเถาะ
ครับแยกบ่อไปอนุบาลมาอนุบาลอยู่บ่อนี่แถ้วนี้
โอ เจ้าเอ็ดดีเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับฟาร์มเพิ่นอย่างยิ่งใหญ่ได้มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ
มาอนุบาลมา ใส่บ่อน้อย นี่ก็ต้องใส่บ่ออนุบาล
อันนี้คือบ่ออนุบาลวะเถาะ
ครับบ่ออนุบาล
พอเดือนหนึ่งปุ๊บเขาก็แยกมานี่
ครับอันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณจักเดือนนี่
เดือนกว่าครับเดือนกว่ายังไม่ฮอด 2 เดือน
เดือนกว่า โอ้อันนี้คือหมองให้อาหารบ่นี่
ครับ
โอ้มันเป็นหยังมันเป็นโคกหินบ่นี่
บ่อเป็นปูนครับ
เป็นปูน
ประเภทเองขายพร้อม
เอ็ดเอง
ครับ
โอ้ มีผู้ซื้อก็ขาย
ขายกับลูกค้าเลยนะส่วนมากลูกค้า
อ๋อ
บ่อแถวนี้เป็นบ่ออนุบาลมั้ย
เอ้า มันผัดบ่มีกินมีหยังเนาะ
บ่อเลยครับเพราะว่าอาหารนี่เฮ็ดเองมันจะกินจะบ่มี
บ่ โอ
ถ้าเป็นอาหารหมูก็อาหารในพวกดิบของดิบนี่
้ มันสิคาวสิเหม็นนะแม่นบ่
ข้าวที่เหม็น
อันที่เปิดให้เบิ่งนี่คือหยังนี่
อนุบาลนี่แหละครับถ้าโต
อนุบาลด้วยกัน
ครับ
โอ้
พ่อแม่พันธุ์หลักก็อยู่ข้างใน
อันที่เขามาซื้อนี่เขามาซื้อจังไดบัดนี่เขามาซื้อรุ่นนี้บ่หรือ แล้วแต่
แล้วแต่
ผู้ใดมักตัวใหญ่ตัวน้อย
ครับ ครับรุ่นนี้ก็ขายคู่ละ200คู่ละ300อย่างนี้ครับ
คู่ละ200คู่ละโอ้แสดงว่าตกตัวหนึ่ง100 กว่าบาท200สิเนาะ
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่คัดครับ
โอ้
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่คัดครับคู่ละ400 500 800ถ้าเป็นไงสุดก็ 800รุ่นนี้จะเป็นใน
อื ม
พ่อแม่พันธุ์ใน หลักนะครับ
แม่นบ่ โอ้4-5 ปีแล้วว่าติ ป้าดโถ
จะเป็นพ่อแม่พันธุ์หลักครับตัวนี้
โอ้
ครับเลย
มาคือกระดักกระดอแท้นี่ มันกัดบ่นี่
กัดด้วยครับถ้าจับข้างหลังจะกัด
โอ
แต่ว่าบาง้ตัวก็เสื่องบางตัวก็บ่เสื่องสัญชาตญาณของหนูเนาะ
โอ้
อันนี้อายุจะหลายครับปีแล้วเนี่ย
ปีบ่นี่
ครับปี
อ๋อปีหนึ่ง
ต้นๆแล้วเนี่ยครับ
โอ้ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งจังไดบาดนี่
ตัวผู้ตัวแม่นี่ตัวผู้เนี่ยตัวผู้จะมีตัว
อันนี้ตัวผู้บ่
จะมีหูเดียวเฉพาะหู ท้ายเท่านั้น
โอ
ตัว้แม่จะมีสอง
ตัวแม่หั่นโอ้
แต่ว่าตัวแม่จะก้าวร้าวอยู่ตัวแม่
บ่ เกาล่านี่คืออัน
จะกัดคน
อยากอันนั่นติ
แต่
โอ
ถ้าบ่ตื่น้นี่ก็บ่กัดหนูหั่น
ย บ่
ถ้ามันตกใจมันตื่นมันจะกัดมันจะก้าวร้าว ถ้าบ่ตื่น
อาหารการกินนี่เด้สันให้จังไดให้เช้าให้แลงให้
อาหาร บ่ให้ตอนแรงอย่างเดียว
แสดงว่าแต่ละมื้อเนี่ยเจ้าต้องสิได้มาเปิดให้อาหารนี่แม่นบ่
ให้คู่มือนะครับตอนแรงมื้อละรอบ
ทุกมื้อ
อันเดียวผสมกันแล้วเนี่ยครับ จะมี
ตัวแม่บ่นี่อ้วนๆนี่
ตัวแม่ตัวน้อยเนี่ย
เอาตัวแม่ตัวนี้ ตัวผู้ตัวใหญ่
ครับตัวแม่จะก้าวร้าวเพราะมันไม่มีลูก้
โอ โอ้น้ำเพิ่นกินนี้แม่นบ่
น้ำเนี่ยคือใส่ระบบนี่ ไอ้ที่เฮ็ดระบบนี่ดีสุดน้ำนะ
แม่นบ่
ถ้าคนเฮ็ดใหม่แนะนำเฮ็ดระบบนี่
โอ้มันเป็นแนวใด
ระบบนี่นะมันจะเป็นน้ำไอ้ แบบความดันนะคอขวดจะอยู่ตรงนี้น้ำตัวนี้บกลงไปตัวนี้มันก็จะไหลลงไปเรื่อย
โอ
แต่ว่ามันจะมีรุ่นเป็นก๊อกเป็นอย่างนี้กับบางคนแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
้
แต่ว่าที่เฮ็ดมานี่ผ่านมานี่ประสบการณ์มาก็คือแบบนี้ครับ
ครับ โอ
แบบนี้จะ
้ครับ
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลย จะบ่มีอันว่ายน้ำเหี้ยน้ำหยังบางที่นี่ไอ้ บ่อนี่ถ้ามันเปียกมันจะออกกิน
แม่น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 ข้อยเห็นของเขาเจ้าเอาขวดหรือเอากระแป๋งหรือเอาขันมาใส่น้ำในนี่หั่น เปิดขึ้นนี่กินโชยเลยว่าเถาะ
ครับ
ของเจ้าบ่มีกินเนาะโอ้ดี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 
อาหารเฮาเฮ็ดเอง
เอาสายบัดนี่ไปเบิ่งอาหารดูบาดนี่
อาหารดูฟังนี่ครับ เพราะว่าอาหารนี่จะ
โอ้บ่เห็นกันจักปีเลยเฮ้ยเสียมันเฮ้ย
ก็เห็นกันนี่ห้อยตั้งแต่ขายของเนาะลงตลาดทั้งกันเนาะ
บ่แม่นเป็น10 ปีแล้วบ่
พูดแล้วมันเห็
10 ปี10 ปีเนาะ
นไปเฮ็ดงานรับเหมาอยู่แถวชัยภูมิร้อยเอ็ดมันว่าเอ้า หาแต่เห็นนะ
เวลาอาหารก็
อาหารอยู่
<laughs> โอ
ขาย
ที่ตัวนี้
้นี่อาหาร
จ้า
ครับ
โลละ 20 บาทขาย
อาหาร
โลหนึ่งหั่น
จ้า
20 บาท
เอ้า โอ้เอ็ดจากหยังบาดนี้บอกได้บ่
นี่กับการธรรมดาแล้วครับผมเพื่อนๆแล้วก็มีพวกหัวเสื้อนะพวกนี่ครับ
อ่า
ข้าวโพดหัวเสื้อแล้วก็
เข้าไปอันนั้นครับ
ข้าวปลายแล้วก็ห้ำ
มีข้าวปลายมีห้ำมีข้าวโพด
แล้วก็ข้าวเหลือง
ถั่วเหลืองพร้อม
แล้วก็มีหัวเสื้อก็มีสูตรของมันเนี่ย
ตามสูตรตามมันนั่นเนาะ
สูตรแต่คนเนาะว่าเขาอยาก้คุ้นอย่างนี้เครื่องอัดนะครับ
โอ อันนี้มาผสมอยู่นี่วะเถอะ
ผสมตัวนี้
โอ้
ผสมนี่เราก็มาใส่เครื่องกันมันจะออกมาเป็นเม็ดเลยตัวนี้
โอ้คือดีแท้เนาะ เอ๊ะจังไหนคือได้มาเลี้ยงเอาขายของนำกันอยู่ดีๆก็หายไปเลย ตะกี้เพิ่นเป็นนั่นไอ้หนุ่มตลาดนัดเด้อครับเด้อ ช่างโลดก็ไปขายน้ำเพิ่นนี่ล่ะตะกี้ก็ได้
ขายของครับของผมมาเศร้าไปตลอด
แมนแมนแมน ซ้ำนี่ออกบ้านแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะ
ออกบ้านบ้านเมื่อตอนตี 4 ตี
แม่น
3ไป
ลำบากหลายเนาะตะกี้เนาะ
ออกจากตลาดนัดก็มาเฮ็ดสวนเลยนะครับเฮ็ดสวนสวนยางสวนปาล์ม
ไม่สวนยางสวนปาล์ม บาดนี้คือได้มาเอ็ดหนูบาดนี้ไปเห็นอยู่ไปพ่ออยู่ไส
คือว่าอยากเฮ็ดนะ
ราคายางช่วงนั้นมันก็
บ่ค่อยดีปานใดเนาะ
มันบ่ค่อยดีปานใด
แม่นบ่
ก็เลยเว้ากันว่าเฮ็ดหยังก็เลยว่าเออ
ว่าสิเฮ็ดเสริมดอกตอนแรกเฮ็ดเสริมไม่เล่นซื่อๆดอกว่าสิเฮ็ดน้อยๆน้อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมาแบบปีที่สองที่สามมาก็ได้ขายดี
เออ โอ้
เขาจะคัดขายเลยจะบ่ขายหนูจะขี้หนูขี้ไล่หนูงามนี่จะ หนูงามก็คือขายพ่อแม่พันธุ์เลย
ช่วง
บ่
ครับพวกขี้ไล่จะบ่ค่อยขายนั่นอันนี้หนูขาว
หนูขาว เอ้า มันสีขาวจังซี่บ่
มันตั้งสีขาวสิครับ
เอ้า คือดีแท้
ตกมาปีนี้นะบ่อยากค่อยดีปานใดปีกาย
จากภาวะเศรษฐกิจเนาะ
เดือนละ
แม่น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  ขายหนูนี่นะ ปาดโธ่พี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเลย
ออเดอร์สั่งก็สั่ง 30,000ก็คือไปส่ง
โอ้
คือไปส่งคือแถวรอใกล้ๆ
30,000 ตัวนี่
บ่ 30,000 เงิน
30,000 เงิน
มันก็เจ้าสร้างหลาย
ปาดโธ่
นี่หนูซุมนี่จะบ่งามปานใดครับ
ใส่
นี่คาดออกมาแล้วเนี่ย
เป็นหนูเนื้อ
เป็นหนูเนื้อซุมนี่ครับคาดออกมาแล้ว
หนูเนื้อ
กิโลละ 200
200
เอ้า มันคือเข้าไปพุ่นกัน
เพราะเฮ็ดทะลุหากัน
บ่
เพราะว่าให้มันแล่นหากันข้ามหากัน
โอ้
เพราะว่ามันหลายนะบ่อละ 20 30 ตัว แต่ที่เขาต้องใส่มัน
ก็เลยเจาะพ่วงกันแบบนี้
ไป
ห้วย เสียงฝนตกบ่นี่เสีย
เสียงไอ้เสียงสังกะสี
บ่
แดด
โอ้
ซุมนี้ยังบ่คัด
อันนี้หั่น
ครับ
ป๊าด หาง
4 เดือน 3 เดือน
หางตัวบักใหญ่เลย
คัดแล้ว
ขี้มันเด้ซั่นบาดนี่
ขี้ได้ใส่สวน
เอาไปใส่
สวนปาล์ม
ได้คือกันแม่นบ่
งาม
โอ้ ขี้หนูนี่นะ
แต่ว่าใส่ผักนี่บ่ได้ครับ
บ่
เปื่อย
เอา โอ้ แสดงว่าอยู่นำสูตรอาหารเฮาเข้มข้นเนาะ
อาจจะแม่น แต่บ่ก็บ่รู้ได้ แต่ว่าหาก
แม่นตัวก็เทิงหำเทิงข้าวปลายเทิงอันนี้เนาะ
อาจจะแม่นครับ
เออ
เพราะว่า
ใส่บักนาวใส่หนังงามได้
งาม
ส่วนมากมีแต่เจ้ามาขอไปใส่
โอ้
พวกลุงกึ่งพวกตำรวจ สภ. นะครับ
บ่
มาเอา
ห้วย ตำรวจก็มาเล่นนำบ่
มา
โอ้ เอ้า นี่ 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 ตัวอันนี้ก็สีขาว
สีขาวนะ
โอ้
ขายนี่ชุดละหก อันคู่ละ 600
อันนี้คือ
เนี่ย
พันธุ์เนี่ยครับ ใหญ่แล้วงามแล้วคือคาดออก
คู่ละ 600 คือตัวละ300
ตัว 300 แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มได้ถ้าซื้อไปเพราะว่าหนูคัดมันกับหนูขายรวมบ่คือกันนี่
โอ้ แม่นบ่
ผสมแล้วไงพ่อผสมแล้ว
เอามาในยามให้อาหารเนี่ย ให้หลายปานใดนี่สมมุติว่าอัน 6-7 ตัวนี่
หกตัวนี่ก็ประมาณเพียงปากนี่ละ
โห หมดแม่นบ่
เบิด
โอ
ให้เท่าไหร่ก็กินเท่านั้น
้ หนูหั่น
แห้งกินหลายแห้งอ้วนหลาย
โอ
แล้วก็ผลเสียก็ตามมาอ้วนหลาย
้ บ่
ถ้าเขาจะขุนขายนี่ขุนได้อ้วนไง ถ้าขุนพ่อแม่พันธุ์นี่ขุนอ้วนหลายบ่ได้
โอ้อันนี้คือหมายถึงเฮา
มันจะพลาดนะ
ถ้าเฮาขุนพ่อแม่พันธุ์นี่เฮาสิบ่ให้หลาย
แต่ว่าให้หลายแต่ให้อิ่มให้กินอิ่ม
ให้อิ่ม
แต่สิบ่ให้หลายให้เกิน
บ่ให้จ่อยว่าเถาะ โอ
บ่ให้จอ้ย
โอ้เจ้าก็คุกคีอยู่นำจังซี่ล่ะติแต่ละมื้อ
อยู่แล้ว 4-5 ปีอยู่นี่
จนรู้จักนิสัยใจคอมันพุ่นล่ะติ
อันนี้หนูผู้หนูเมีย
โอ้
อันนี้หนู
ตัวเมียเนี่ย
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
โอ้
ตัวเมียบ่ต้องเอาตัวใหญ่
ตัวเมียแต่บ่ใหญ่
บ่ ตัวเมียหรือตัวผู้อันมันแซ่บบาดนี้
นี่ก็แล้วแต่ก็ซ่านะก็คือกันเบิดหั่นล่ะ
แม่นบ่
บางคนว่ามีกินนั่นกินนี่มันคือว่ามันบ่มีกินอยู่แล้วเพราะว่ามันบ่ได้กินของดิบอะนะ
เอา อันนี้คือหยังนี่แกบบ่หรือหยังนี่
แกบแม่เฮาเอาแกบเอาหญ้าให้มันกินมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
โอ
หญ้านี่จะเปียกเร็วหญ้า
้ โอ้เอาหญ้าโอ้หญ้าก็กินบ่
กินไอ้หญ้าพวกที่ปลูกไว้ข้างๆ
หญ้าเนเปียหญ้าไอ้หวานหญ้านั่นเนี่ย
หญ้าหวานหญ้าหวานสะเหล้วนี่ก็ได้
โอ ป๊าดโธ่
มีคือกันปลูกคือกัน
ซุ่มน้อยๆนะบ่คลอดแยกไปคลอดได้ลูกเบิดซุ่มน่ะ
อันนี้น้อยเนี่ย
เป็นบ่อคลอดนะครับ
โอ
แยกคลอดเนี่ย
้
แต่บางคนก็จะบ่แยกคลอดแต่ว่าที่นี่อาศัยเอาจำนวนคือออกมา10 ก็ให้มันเหลือ10นี่นะ
แยกคลอด โอ้สมมติว่ามันสมติดแล้วเนี่ยเขาก็แยกมา ไว้ละคลอด
แยกคลอด
โอ้โอ้เนี่ย
จะแยกแล้วนี่จะเดือนหนึงแล้วนี่
เอาตัวหนึ่งนี่มันได้ลูกหลายแม่นบ่
หลาย
บ่ต่ำ
ประมาณก็เจ็ดตัวขึ้นเนี่ย้
โอ บ่ต่ำเจ็ดติ
แต่ว่าเอาที่แน่ๆเอาประมาณ7-8ตัวนี่พอบ่ต้องเอาเกินถ้าเป็น10นี่ นวน้ำนมมันให้บ่พอเนาะแม่มันน่ะ
อ๋อพอคลอดแล้วนี่พอได้เดือนหนึ่งเขาก็แยกลูกมันไป
แยกลูกไปอนุบาลเอาตัวเมียได้ไปสม ต่อ
บัดนี้ตัวเมีย ซ้ำใดสิสมได้อีกบัดนี้ยามมันนั่นจังเสีย
แยกก็คือสมได้เลยเนี่ย
บ่
เพราะว่ามันก็
แยกเดือนหนึ่งนี่คือสมได้เลย
พักพื้นได้อยู่แล้วนี่เพราะว่า
โอ้
มันสมบูรณ์เนี่ยมันบ่จอยมันบ่น่ะถ้าจอยเขาคือเขาไปพักไว้ก่อน
อ๋อ
นี่หมายความว่าพร้อมผสมแล้วนี่
โอ้เออ บ่มีกินอีหลีเนาะเสี่ยมันเนาะ
ตัวเมีย
เอ
กินจะบ่มี
อเอา ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ลัดดาฟาร์ม เพิ่นมีหนูพุกใหญ่หนูแผงหนูเนื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะเพื่อจำหน่ายเพื่อไปเลี้ยงหรือว่าบริโภคเด้อพี่น้องเด้อพิกัดก็อยู่ตำบลนาแต้เด้อครับเด้ออำเภอคำตากล้า เบอร์โทรศัพท์เนาะ นี่แม่นบ่นี่ โทรได้แม่นบ่นี่
เบอร์นี่แหละครับ
เบอร์นี่เนาะ โอ้ 088 312 8494 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คัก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  แล้วมันบ่ฮ้องบ่เสี่ยม่อน
บ่ บ่
ยามกลางคืนแหม
บ่ มีแต่
มันบ่กี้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  คือหนูอันในบ้านเฮาบ่
บ่ฮ้องเลย บ่ฮ้อง
แม่นบ่
นอกจากมันผสมกัน มันไล่กัน มันจะ
บ่
ธรรมดา
อันหนูน้อยน่ะกัดตู้กัดเสื้อผ้า มันกี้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 ซั่นดอก อันนี้มันคนละอันคนละอย่างเนาะ
ฮ้องตัวนี้ครับ
โอ้
นอกจากมันไล่สมกันก็มันก็ขวดธรรมดา ธรรมชาติมันแหละวะ
แม่นบ่
มันก็ขวดก็ขูดไปนะ
โอ้ ครับ อันใดที่ขายดีที่สุดบัดนี้ ไฮไลท์ของฟาร์มเลย พ่อแม่พันธุ์บ่
พ่อแม่พันธุ์นี่ก็ได้ขายอยู่เรื่อยอยู่
พ่อแม่พันธุ์หั่น โอ้
แต่ว่าปีกายนี่บ่มี บ่พอขายปีกายนี่
ปีกายนี่หั่น
พ่อแม่พันธุ์ก็
ป๊าดโธ่
หนูเนื้อ
อันสั่ง 20,000 30,000 บาทนี่เขาเอาไปขายบ่หรือไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง
ป๊าดโธ่
เขาเอาไปเลี้ยง ถ้าผู้เลี้ยงเป็นนี่ก็ได้
แม่นบ่
เลี้ยงให้คือเก่า
เป็นพี่เลี้ยง เป็นอีหยังก็อันนั้นคือเก่า ดูแลตลอดว่าเถาะ
ครับ โทรมาโทรมาถาม
ห้วย
โทรมานั่นก็
ดีได้แหละเนาะ
ผ่านไปก็คือแวะไปเบิ่งให้
โอ้ หั่นดิพี่น้อง โอ้ย จังแม่นจบคักพี่น้องเอ้ย มา มา มาครับ มาซื้อไปเลี้ยงบาดนี่ เศรษฐกิจจังซี่เนาะ คันผู้บ่ซื้ออาหารนำเจ้าเด้บาดนี้ มันสามารถกินหยังได้
เอาอาหารหมูให้ก็ได้ พวกข้าว
อาหารหมูนี่ โอ้
อาหารหมูเบอร์ 2 เบอร์ 3
กินแม่นบ่
กินคือกัน อ๋อ ส่วนมากก็เขาก็มาซื้ออยู่หัวอาหารนี่แหละ เพราะว่าราคามันก็ถือว่าแพงนะ
โอ้ย ก็บ่แพงแหละเนาะ 20 บาท เพื่อสิได้ 20 บาท
บ่ ห่วย ก็บ่ได้กำไรบ่ก็รับ เพราะว่าที่ขายให้คือว่าลูกฟาร์มเอาไป
โอ้ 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 ครับ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเอาทางอื่นเพิ่นก็มาเอาอยู่ มาเอา
โอ้ หั่นเด้เนาะ อ๋อ อันไหนเด้ มันมีหยังอันตู้บักใหญ่อยู่หั่นน่ะ
อ๋อ มันเป็นหนูขุนนี่แหละนะ หนูอันเดียวกันนี่ล่ะ
บ่
เออ แต่ว่ามันหลายแน่ก็ลงทุน
โอ้
อ้อขุนรวมอะนะ
โอ้ เพิ่นขยายไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ อาหารเพิ่นก็เฮ็ดเอง ปกตินี่ก็เฮ็ดคู่มื้อแม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดคู่มื้อ เกือบอาทิตย์เหรอ ถ้ามีลูกค้าสั่งนี่ก็คือต้องไปหามาเฮ็ด
โอ้
เฮ็ดให้
อันนี้คือเฮ็ดให้ลูกค้าแม่นบ่นี่ เตรียมไว้แล้วเนี่ย
เฮ็ดลูกค้า ลูกค้ามา
อ๋อ ถุง
จะบ่ว่าว่าขายเท่านั้นเท่านี้ รู้ อยากได้เท่าใดขายให้เท่านั้น
อ๋อ
ให้มันแห้งเด้ ถ้ามันบ่แห้งนี่เฮาจะอันเอาให้ลูกค้าไป
บ่
เขาเจ้าไปเก็บไว้โดนมันเป็นโม่
โอ้
เกือบได้เกือบเดือนนะ
อันนี้คือแห้งแล้วแม่นบ่นี่
แห้งแล้วตอนนี้ครับ
โอ้
ให้ได้เป็นเดือนบางคน
แสดงว่าเจ้าอัดนี่แล้วเจ้าก็ไปตากแดด
จ้า
ตากแดด
โอ้
เฮาก็บ่เอาเปรียบลูกค้า บาง ถ้าเฮาขายลูกค้าหนูเขาเจ้าหน่อย มันก็เป็นโม่
โอ้
เฮาก็ต้องตากให้มันแห้งก่อน
แห้ง ถ้าแห้งมันอยู่ได้โดน
ถ้าแห้งก็คืออยู่ได้โดน
โอ้ หั่นเด้เนาะ เออ คัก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 
เพราะว่า
เอา พี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับเด้อ ฝากไว้นำแน่ รัตดาฟาร์มครับผม บ้านนาแต้ครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สนจิตสนใจกะ อยากได้หนูไปเลี้ยงครับ บ่ว่าสิหนูพุก หนูบ่พุก เพิ่นมีให้หมดครับ มีทุกรุ่น มีทั้งรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีทั้งตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆก็ขายบ่
ขาย
จ้า
โอ้ เขาเอาไปหยังตัวน้อยๆนี่
ก็ไปขุนเลี้ยงนี่ละ
บ่
ขุนเป็นพ่อลูกหันมีแม่กับลูก บางคนมาเห็นเขาเจ้าซื้อไปเบิดเลย
ซื้อ
จะเอาไปทั้งแม่
ยกครัวเลยว่าเถาะ
ยกครัวไปเลย
โอ้
มีตัวผู้แล้วก็ไป บางทีก็ไปตัวผู้ไป
โอ้ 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 เป็นซั่นเนาะ โอ้ ครับ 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 เอา สุดท้ายนี่ ช่างโรจน์กะมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น อุดหนุนเพิ่นนำนี่แหละครับ มื้อนี้ จังใดกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ รัตดาฟาร์มบ้านนาแต้ครับผม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยครับ